นานๆทีเปรี้ยวทัศนียานางเอกสาวสวยกับลุคสุดเซ็กซี่ เริ่มต้นปีเสือกับความร้อนแรงเลยก็ว่าได้ เพราะเข้าไปส่องไอจีทีไร ก็มักจะเจอภาพความแซ่บของเหล่าดาราคนดัง ในชุดว่ายน้ำและบิกินี่สุดแซ่บอวดหุ่นเป๊ะปัง พร้อมสาดความฮอตแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยจริงๆ อย่างล่าสุดนักแสดงสาวสวยจากวิกหมอชิตเปรี้ยวทัศนียาได้โพสต์ภาพ ลงอินสตาแกรมส่วนตัวชื่อว่า @เปรี้ยวNP ซึ่งภาพที่เจ้าตัวนั้นลงก็ทำเอาหลายๆ คนตะลึงกับแฟชั่นเที่ยวทะเลสุดปัง เพราะที่ดูเหมือนจะเรียบร้อย แต่แฝงไปด้วยความเซ็กซี่แบบสุดๆ ท่อนบนมาในแขนยาว แถมท่อนล่างคลุมต้นขา แต่ที่เซ็กซี่เพราะชุดที่ใส่เป็นผ้าซีทรูมองทะลุไปถึงด้านใน ที่เป็นบิกินี่สีดำดูเซ็กซี่สะดุดตาแบบสุดๆ งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับ แห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากพร้อมกับสาดอีโมจิไฟลุกกันเพียบ เพราะยังต้องยอมในความแซ่บของสาวเปรี้ยว นานๆทีเรียกว่าจัดเต็มเต็ม10ให้100เลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณภาพ IG เปรี้ยว NP ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ดาราเดลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ